โอเค ปั่นเล่นปั่นเที่ยว วันนี้ก็ ปั่นมาจาก ที่บ้านนะครับมาที่สนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ เป็นระยะทาง ประมาณ35กิโลเมตรนะครับแล้วก็เข้ามา ปั่นในลู่ใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็มาพักเหนื่อยอยู่ตรง ลู่ปั่นลู่วิ่ง นะครับ ก็ จะมาพูดถึง เบาะจักรยานนะครับ นะที่ผม เปลี่ยนมา เยอะมากเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ ใช้ตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่า น่าจะใช่ที่สุดแล้วล่ะเพราะว่า ปั่นมาไม่ว่าจะ ปั่นใกล้ปั่นไกลปั่นระยะทางมากๆอะไรเงี้ยครับก็ ยังไม่มีอาการเจ็บก้นนะครับเหมือนกับที่เคยเจอกับเบาะ อันก่อนๆหน้านี้มา เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เบาะที่ผม ใช้อันล่าสุดนี้เป็นเบาะของอะไร ก็เป็นอันนี้นะครับ EC990 นะครับสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็เป็นเบาะที่แบบราคาประหยัดเลยหลักร้อย ไม่แน่ใจว่า กี่ร้อยนะครับน่าจะ600-700อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าเบาะ จักรยานที่ ราคา สูงๆนะครับราคา เป็นพันกว่าบาท 2,000 อะไรอย่างนี้ก็เคยใช้มาแล้วครับก็เจ็บก้น นะครับแต่ว่า อันที่รู้สึกว่าใช่ที่สุดก็กลายเป็นอันที่แบบ ไม่แพงมากหลักร้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานที่แบบ ทำ ทรงเลียนแบบคล้ายๆพวก เซลล์อิตาเลียอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ รุ่น Boost รุ่น Ultra Boost อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คิดว่าถ้าเกิดใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่เจออาการเจ็บก้นอะไรมากมายนะครับถ้าปั่นแบบ เกิน100กิโลขึ้นไปแล้ว ยังรู้สึกว่าโอเคอยู่ก็อยากจะหา ทรงเนี้ยที่เป็น original ที่เป็นแบบ ต้นฉบับของแท้ของเขานะครับที่ไอตัวเนี้ยมันทำ ทรงคล้ายๆกัน มาใช้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะโอเคหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้ที่เป็นเบาะราคาถูกหลักร้อยนะครับก็อาจจะแบบ ใช้กันไปยาวๆจนมันเสื่อมสภาพนะครับโอเคอีก อันนึงที่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือยางนะครับยางมาดูยางกัน ยาง ตัวนี้นะครับก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นยางราคาประหยัด ก็เป็นยางราคาประหยัดอีกเหมือนกันนะครับเป็นยางขอบลวดนะครับไม่ใช่ขอบพับเป็นยางขอบลวดก็อย่างที่รู้ๆกันว่ายางขอบลวดก็ มันก็จะ น้ำหนัก มากกว่ายางขอบพับแล้วก็ เรื่องของrolling resistance นะครับก็จะ อาจจะทำได้ไม่ดีนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมมองว่า มันเป็นยางซ้อมที่ดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ปั่นมาตามถนน ที่รถลาสัญจรไปมา ปกติเนี่ยมันก็จะมี ความขรุขระของพื้นผิว ถนนอยู่แล้วนะครับก็ยางตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็สามารถที่จะ ไปได้เรื่อยๆนะครับช่วงไหนที่ต้องการ ใช้ความเร็วก็สามารถตอบสนองได้ดีนะครับ สำหรับผมก็โอเคใช้ได้ หลักร้อยอีกเหมือนกันนะครับเส้นหนึ่งประมาณ300 ถึง 500แล้วแต่ว่า คุณจะไปซื้อจากร้านไหนนะครับหรือว่าจะสั่งใน shoppee เนี่ยผมก็เห็นมีอยู่ อยู่ประมาณแถวๆ400 บาทนะครับเส้นหนึ่งนะครับซื้อ สองเส้นก็ยังไม่ถึงพันอยู่ดีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ ใช้เส้นละ พันกว่าบาทสองเส้นก็ รวมยางในก็รวมๆ 3,000อะไรเงี้ยครับก็ลองมา ใช้ ยางที่ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย ให้มันเหมาะสมกับระดับของตัวเอง ที่ไม่ใช่นักแข่งขันอะไรขนาดนั้นนะครับก็ลองดูก็ คิดว่าโอเค ใช้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวก็จะ ปั่นต่ออีกสัก นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะปั่นกลับบ้านไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อไปแล้วครับ โอเคก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม คลิปของผมนะครับทั้งในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เพจปั่นเล่นปั่นเที่ยวนะครับใครที่ ชื่นชอบการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแล้วก็ ใช้จักรยานในการท่องเที่ยวนะครับก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับผมโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ